นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนคืนเคาน์ดาวน์ ของผมนะครับ จะมาแคมปิ้งกับครอบครัวและ ผองเพื่อน อันนี้มีอยู่ 3 เต็นท์ด้วยกันครับตอนแรก4เต็นท์แล้วเขากลับไปเต็นท์หนึ่ง นี่ครับบรรยากาศริมแม่น้ำนครนายก ยามค่ำคืนระหว่างรอเวลาเคาน์ดาวน์นะครับ เวลานี้อยู่ที่ประมาณ 3 ทุ่ม ครึ่งนะครับ นี่ครับริมแม่น้ำนครนายกมันจะมืดๆหน่อย ไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ บรรยากาศ ดีมากครับ นะครับบรรดาเด็กๆ นี่ครับ โคตรดีครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยที่มาแคมปิ้งกับของเพื่อน โทษครับ สะดุด เมื่อกี้เดินสะดุด ตัวยึด เชือกเต็นท์นะครับณเวลานี้คือผมอยู่ที่ Trigger Camp Nakornnayok นะครับ อยู่มาได้2คืนละนี่คืนที่2ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ชะอมครับแต่วันเนี้ย จะมาเขาน์ดาวน์ที่นี่ นี่ครับ บรรยากาศ มันจะออกดูเหมือน festival นะครับแต่นี่คือบรรยากาศสดๆของ คืนเขาน์ดาวน์นะครับ นี่ครับ อ่านว่า Trigger Camp New Year 2024 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ ดีมาก ความหมายของช่อง Deerada Channel นะครับ ผมจัดทำขึ้นเพื่อ บันทึกความสุข ทุกขณะจิตที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับ ไว้ให้ลูก ให้หลานได้ชม ต่อไปนะครับว่า เรา มีความสุขแค่ไหนบนโลกใบนี้ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่กับเขานะครับ ในวาระดิถีกำลังจะขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2567 นะครับ หรือว่า 2024 นะครับ ขอให้ FC ช่อง Deerada Channel ทุกท่านนะครับ100 กว่าคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขกายสบายใจ ไม่เจ็บไม่จน และขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้มากขึ้นนะครับ แล้วเพื่อให้ช่อง Deerada Channel ทะยานถึง 1,000 คน ไม่ว่าจะ 3 ปี 4 ปี 5 ปี ผมก็จะทำให้ทุกท่าน FC ของผมเนี่ยครับ ได้รับชม แม้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ มันก็เป็นสไตล์ของ ช่องนี้นะครับ สดๆ เรียวๆ ไม่เมคเลยครับ นี่ครับ น้องยิมดีระดานะครับ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ น้องยิมบอก FC หน่อย ขอ FC รวยๆนะคะ พูดสิ
ขอให้ FC รวยๆนะคะ
ขอดูหน้าหน่อยขอหน้าชัดขอ FC รวยๆนะคะ ขอ FC น้องยิมรวยๆนะคะ
โอเคค่ะ
เต้นด้วย โอ้โห เต้นเต้นเต้นโอ้โห โอ้โห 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 ครับ นี่แหละความสุข ตามที่ชื่อช่องเลยครับ Deerada Channel ฝากด้วยนะครับ
หวัดดี ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เล่นน้ำกัน
โอเค เล่นน้ำค่ะ เดินออกมาหน่อยค่ะ ชูสูงสูง เนี่ย
ไปจด
เอามาให้ลงเสร็จแล้ว
ถ่ายรูปแล้ว
โอ้โหนิดเดียวชู
มีที่ข้างล่างเนี่ย
โอ้สวัสดีปีใหม่ครับ โอ้ สุดยอดสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
คุณโฟมให้นะลูกมันโดนไม่ได้นะ
เอาไปด้านนู้นเอาไปที่น้ำหนูไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยุงหมดแล้ว
เดี๋ยวโดน
ไม่กลัวเลย โดน
หมดละ
แต่เจ้าของใจ เว้ยยังไม่หมดอีก จะหมดแล้วมั้ง ก็จุดเขาจะติดเขาไปเลย